สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง คิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ กับด้านความเชื่อและสิ่งลี้ลับต่างๆ ทางสายมูเตลูค่ะ วันนี้คิตตี้จัง Channel จะมาทำคลิป บอกเพื่อนๆและชาว FC ทุกท่าน ให้ได้รับฟังรับชมกันนะคะสำหรับคนที่ชอบ ดูคำทำนายทายทักจากไพ่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไพ่ป๊อก ไพ่ยิปซี ไพ่พรหมยาน หรือมีอีกหลายตำราและก็อีกหลายสำนักนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้น การดูไพ่ก็คือการทำนายทายทัก ดวงชะตาชีวิต อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นคิตตี้จัง Channel ก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่า คลิปนี้ถือเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคล หากใครไม่เชื่อ ก็ปล่อยผ่านนะคะ หากใครหลายๆคนเชื่อ ก็ลองเปิดใจเข้ามารับฟังรับชม คลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel กันนะคะ ก็คือการดูไพ่ต่างๆ ถ้าใครที่ชอบดู ในปีหนึ่งนั้น พยายามอย่าดูบ่อยครั้งนะคะ เพราะว่าการดูไพ่ต่างๆ จะเป็นการทอนอายุตัวเองนะคะ ทอนอายุนี่หมายถึงว่าทำให้อายุสั้นลงค่ะ แต่ก็เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะคะ พยายามอย่าดูบ่อย ปีหนึ่ง หากเป็นไปได้ 6 เดือน ให้ดูสักครั้งหนึ่งหรือว่าปีละครั้ง ถ้าจะเป็นการดูถี่ไปนิด ก็ให้ดู 3 เดือนครั้งนะคะ อย่างเช่น ตำราไพ่ยิปซีนี้ หากเป็นไปได้ 3 เดือน ค่อยดูครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถ้าใครบางคนคิดว่า 3 เดือน มันเร็วหรือไวเกินไป 6 เดือนค่อยดูปีหนึ่งดูสัก 2 ครั้งกำลังดีค่ะ พยายามอย่าดูบ่อย บางคนชอบดูการทำนายทายทักเรื่อยๆ ไพ่นู้นตำรานี้ทุกเดือน จะทำให้อายุตัวเองสั้นลงนะคะ สำหรับใครหลายๆคนที่ยังไม่รู้ แต่ก็ถือเป็นความเชื่อสำหรับสายมูเตลูค่ะ ที่คิตตี้จังจะนำมาแนะนำและบอกกล่าวให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันค่ะ แต่สำหรับตัวของคิตตี้จังเองนั้นก็เปิดตำราไพ่ยิปซีเช่นกันนะคะ แต่ก็ไม่ได้เปิดดูให้ใครบ่อยๆนะคะ สำหรับคนที่มีความเดือดร้อนใจไม่สบายใจจริงๆ คิตตี้จัง Channel ถึงจะเปิดตำราไพ่ยิปซีนี้ดูให้จริงๆนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ มี ID อยู่หน้าช่อง YouTube นะคะ ก็สำหรับวันนี้คิตตี้จัง Channel ก็นำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับใครหลายๆคนที่ชอบดูคำทำนายทายทัก ในการดูดวงต่างๆชะตาชีวิตต่างๆ จากสำนักต่างๆ จากไพ่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไพ่ป๊อกไพ่ยิปซีไพ่ตำราพรหมยานหรืออีกหลายๆอย่างนะคะ ก็พยายามอย่าดูบ่อยค่ะ เว้นบ้าง สัก 5-6 เดือนดูครั้งหนึ่งก็จะดีค่ะ หากว่าชอบคลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทานและเป็นประโยชน์ต่อไปให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ช่องคิตตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ